สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง น้ำแดงโซดามะนาวค่ะ เป็นสูตรใช้ผงมะนาวนะคะ มีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงมะนาวค่ะ น้ำแดง และโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำแดงนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปเติมโซดาค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สุดท้ายใส่ผงมะนาวนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ